นั่นไงเรื่องอินทรีย์นั้นไปหา
วันนี้พร้อมสอบวิธรรมวิภาคกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ จากร้อยเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบครับ
ฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือได้อ่านมาเยอะอยู่ใช่ไหม
ยังไงวะเนี่ย
วันนี้ได้ข่าวว่าสามเณรไข่ตุ๋นจะเอาร้อยคะแนนเต็มเลยใช่ไหมครับ ฮะ
นี่แล้ว
ร้อยคะแนน
จมูก เป็นใหญ่ในการสูดดม อารมณ์คือกลิ่น
เอาเออ
กายเป็นใหญ่ในการ
ไปดิ
ฮิริโอตปะ อ่าสติความระลึกได้ แล้วก็
อารมณ์คืออะไร
ฮิริโอตปะสติความระลึก อารมณ์คือรถ
กายเป็นใหญ่ในถูกต้อง
สติความอดทน
อารมณ์คือ
วันนี้ได้ข่าวว่าสามเณรมังกร เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาธรรมวิภาคมาก คะแนนตอนสอบสนามซ้อมได้กี่คะแนนครับธรรมวิภาค เก้าเท่าไหร่นะครับ เก้าสิบสองคะแนนนั้นไม่พลาดแน่นอนวันนี้นะครับ สามเณร นันทพลใช่ไหมครับ วันนี้มีความตั้งใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยคะแนน ตอบมั่นใจเลย ยิ้มครับยิ้มแสดงว่าได้ได้ ตอนนี้คิวก็เมื่อวานก็ท่องดึกดื่นเลยนะครับ ยันเที่ยงเกือบเที่ยงคืนนะครับไม่รู้ว่าได้กี่ข้อ วันนี้ก็เป็นวิชาปราบเซียนนะปราบเซียนว่ายากอยู่ในบรรดาสามภาค เราเรียนเลี้ยชัยครับ สนามซ้อมเท่าไหร่สนามจริงนี่ ห้ามเว้นว่างไว้เยอะนะครับ คือมันไม่ใช่ว่า คำถามคำตอบมันจะน้อยนิดเดียวมันต้องคำตอบมันเยอะอยู่แล้วแต่ละปี โอ้นี่คือ สนามครับทดสอบ เววันโตเมื่อวานนอนเร็วเหรอครับ เมื่อวานจำวัดเร็ว ผมว่าชิวๆวิชานี้ชิวๆ อ่าคำเนนเก้าครับดีมีแล้วได้เอกสารมียัง ยังจะอ่านทันเหรอนะ ฮะ เชิญเร็ว โปรเจกต์ขยัน
อันตรายสี่
สุดยอด
จึงอดทนต่อคำสอนไม่ได้
ผมว่า รู้สึกน้อยเลย
ยกมือ แกล้งแกล้งโดนโดนปรับเอาเลยสี่แล้วสี่แล้ว
อืม
ครับตอนนี้ครับข้างนอกเลยสามเณรยาวเลยยาวเลย ยาวเลย ครับนิมนต์ครับ อ่านิมนต์นิมนต์นิมนต์ อย่าวงวงละกี่รูปก็บริหารเอาเอง
เลี้ยงดูแลไป ไปเหมือนเดิมนะ เออเหมือนเดิมเลยอ่าใครจะเรื่องพระครู อ่าไป หกลูกเหมือนเดิมนะลูกหกลูกเหมือนเดิมไปเพิ่มจากต้นอ่ะหกลูกหกลูกเหมือนเดิม ไป เพื่อตั้งฉันได้ง่าย แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ ดีอย่างหนึ่ง วันนี้ก็มากอีกอย่างหนึ่ง เรื่องโต๊ะ หักไปโดนสี่โต๊ะธรรมดาหกสิบ หกสิบสี่โต๊ะเมื่อวาน เอายาวเลยลงไป นั่งเรียงมาเลย ไปด้านในดูเรื่องอาทิตย์ หกแล้วหกลูก